วันนี้ลุงกัญมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ ประเด็นก็คือก่อนที่ลุงกัญจะไปทำงานทุกๆเช้าก็จะมีการสำรวจรอบๆรถนะครับ ว่ามีความผิดปกติอะไรไหม ตาม พื้นฐาน ของคนขับรถนะครับ แต่วันนี้มันแปลกๆนะครับลุงกัญเจอวัตถุแปลกๆนะครับ ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนครับมันวางอยู่ ใต้ท้องรถของลุงกัญครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันคงจะไม่มาจากดาวอังคารหรอกมั้ง มันน่าจะมี มนุษย์เอามาวางไว้นะครับ ลุงกัญจะเดินดูทุกวันนะแต่ว่าทำไม วันนี้มันมาอยู่ได้ไงในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ อยู่ใต้ท้องรถนะครับอยู่ทั้ง บริเวณล้อหน้า และหลังนะครับ ด้านหลังล้อหน้านะครับ แล้ว เหล็กแบบนี้มันสามารถทำให้ ยางเราเสียหายได้ไหมนะครับ มันน่าจะคมเหมือนกันนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันน่าจะคม นะครับอาจจะ ทำให้ ยางฉีกขาดหรือรั่วได้เลยนะครับเนี่ย โอ้ให้ตายสิ ยังมีคนที่มีจิตใจสกปรกแบบนี้ด้วยนะ ฝากถึง คนขับรถบรรทุกด้วยนะครับ ก็ให้หมั่นดูใต้ท้องรถทุกวันนะครับ บางทีคนรักเราก็มีคนที่ ไม่รักก็มีนะ เพราะว่ามัน รถมันใหญ่นะมันจอดอยู่ในหมู่บ้านมันอาจจะขวางทางเขาเขาก็เลย หมั่นไส้นะเขาจัดการเรา โอเคครับวันนี้ลุงกัญก็มีเรื่องมาเล่าเท่านี้นะครับโชคดีมีตังค์ใช้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ